สวัสดีครับ วันนี้ BoardingTime นะครับ ก็อยู่ในช่วง Skater Run นะครับ เรากำลังไปพัทยากันนะ ก็ จะไปวิ่งพัทยามาราธอนนะครับ 2023 นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ งานใหญ่ที่ผมจะไปนะ ก็ถือโอกาสพาภรรยาและลูกไปเที่ยวด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวเองก็แวะไปวิ่งสักช่วงหนึ่งนะครับ ก็งานนี้ จริงๆ วันอาทิตย์นี้ผมต้องไปวิ่งที่สวนหลวงนะ งาน Back to School นะ แต่ว่า <laughs> พอดี ได้ลอตโต้ไปบางแสน 42 ก็เลย ปัดทิ้งไป 10 โล ก็พยายามจะวิ่ง 21 โลนะครับผมก็
จากข้างหลัง
ต้องค้างของไว้ตลอดถอดได้ไหม
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แข่งแล้วพี่
เหรอถ้าถอดไม่ออกใช่ไหม
ใช่ครับพี่เอาข้างนั้นดีกว่าไหมหรือว่า
เดี๋ยวใส่ข้างนี้ข้างนู้นจะใส่นาฬิกาอารมณ์รวมหน่อยนะ เอาไว้งี้ก่อนก็ได้โอเคเจ้าเลย ต้องใส่อย่างนี้
ช่วยตรวจสอบชื่อให้หน่อยได้ไหมครับว่าถูกต้องหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับขอบคุณครับ ครับ
ใบสีขาวนี้ใช้แลกเสื้อทางด้านหลังรถเลย
ผมครับ ได้อาหารเช้าแล้วนะครับ ขนมปังคืนนี้ที่เขาให้นะ ก็เก็บไปกินนะครับพรุ่งนี้กับอะโวคาโด
นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะก่อนที่จะไปถึงจุดเข้าบล็อกนะครับจะได้ไม่สับสนกันนะฮะเรื่องนี้สำคัญนะครับ ก็อยากมาท่องเที่ยว
วันนี้เย็นแล้วครับไม่ต้องกลัวร้อนละ
นะฮะ นอกจาก nightlife แล้วนะฮะการท่องเที่ยวในช่วงเวลาการค่ำคืน
วิ่งไป ฝนตกเลยนะครับ
ตอน MCA พูดที่ผมมาเป็นเพลงในหัวเลย เชิญครับน้องเวลา 45 ใช่จริงๆด้วย
บอก B นะครับบอก C and D นะ โอเคนะครับสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่อย่างผมนะวันนี้ก็ มาพร้อมฝนนะแล้วก็ วันนี้จะไม่ดูนาฬิกานะครับจะไม่ดูว่า pace เท่าไหร่ cadence เท่าไหร่คือจะไม่ดูเลยว่า information นาฬิกาอะไรเงี้ยเราจะจับเวลาอย่างเดียวกดจับเวลาแล้วก็ปล่อยเลยครับ จะใช้หัวใจนะครับใช้หัวใจ แล้วก็ใช้ความรู้สึกเอานะสิ่งที่ผมจะดูได้ก็คือจะเป็น pacer นะครับแล้วก็หลักกิโลเมตรหรือว่าที่ให้น้ำนะว่า จะถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะพอจริงๆพอผมเอาจริงนะผมวิ่งไม่ค่อยเสถียรนะก็เลยลองอย่าไปสนใจนาฬิกามาก ผมว่าไม่ทันได้วิ่งนะครับเปียกโซกแน่นอน โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าจะเปียกขนาดไหนวันนี้ สำหรับสภาพร่างกายวันนี้นะครับก็ข้อขาซ้ายก็ยังไม่ร้อยนะครับผม ก็ต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วที่วิ่งนะแบบลงผิดนิดเดียวแบบกึกบวมกลับมาอีกเลยนะครับเจ็บมากเลยนะ แล้วก็ ท้องไม่ค่อยดีนิดนึงนะ เพราะเมื่อคืนอยากกินเผ็ดอะชื่นใจเพราะตอนกลางวันอัดอาหารฝรั่งไปเยอะเลี่ยนมากเลยนะครับ โอเคผมว่าอีกไม่นานเนี่ยได้สตาร์ทแล้วครับ วันนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะสบายๆเลย เย็นๆ นักวิ่งก็เริ่มเข้าบล็อกกันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมอยู่บล็อก C นะ มีทั้งหมด4บล็อกนะครับ A B C นะครับผม แต่ก็ยังดีนะฝนยังไม่ตกแรงนะ อย่างนี้ก็พอทนนะครับฝึกซ้อมมาทีหนึ่งแล้ววิ่งตากฝนครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ21 โลประมาณ 4,500 คนนะวันนี้นะที่วิ่งนะครับผม ใช่ไหมพี่ 4,500 ใช่ไหม
ไม่แน่ใจน่าจะ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะโอ้วันนี้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยเย็น
โอ้
เริ่มแล้วนะครับ บล็อก A ออกไปแล้วบล็อก B บล็อก C นะครับ
โบกไม้โบกมือกันได้นะครับเวลาผ่านเส้นสตาร์ทมาแล้วนะครับโบกไม้โบกมือทางด้านซ้ายมือ แน่นอนครับ 13,000นะครับมาแล้ว โชคดีครับพี่
<laughs> วิ่งยากมากนะครับคนเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ <laughs> ก็เลยเดินเอา245ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ รองเท้าเปียกหมดแล้วนะครับ <laughs> แต่ฝนเริ่มหยุดแล้วก็ดีขึ้น เห็น230อยู่ข้างหน้านะครับ เมื่อกี้ผ่าน245มาแล้วนะ ตอนนี้ฝนก็หยุดเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เริ่มหลวมแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนปล่อยตัวมาแน่นมาก ก็ ผมก็ตาม230ไปสักพักแล้วกันเนาะ เอาน้ำก่อน นะครับอยากเข้าน้ำมากเลย ช่วงออกมาเส้นสุขุมวิทก็ เป็นเนินซึมนะครับ แต่เข้าห้องน้ำแล้วสบายใจเมื่อกี้ จะฉี่ราดอยู่แล้วนะครับ เนินซึมๆไปเรื่อยๆ โหคนเยอะมากมาราธอนนี้ เป็นฮาล์ฟแรกที่เจอคนเยอะขนาดนี้นะครับ ก็วิ่งไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ไม่ได้ซ้อมเนินเลยนะครับ เจอเนินเหนื่อย <gasps> เนี่ย เนินไม่เคยซ้อมเลยนะครับ แย่มากเลยครับเนี่ย เหนื่อยเลย ขึ้นเนินนี้ เดินก่อนแล้วกัน ไม่ไหว เคย จัดมาทางเรียบนะ เจอเนินนี้สักพักเดินเลย งานนี้ซ้อมน้อยมากนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้เวลาไม่รู้อะไรเลยนะครับตอนนี้ไม่ได้ดูเลยไม่รู้ pacer ไปไหนแล้วด้วยเพราะว่าเข้าห้องน้ำไปนะครับ กิโลที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ น่าจะเกิน4แล้วมั้ง หรือยังไม่ถึง4ก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อ245มาจ่อหลังแล้วนะครับ <laughs> ขอเดินก่อนแล้วกันไม่ไหว อาจจะ6 โลแล้วนะครับ พอจุดรับน้ำที่3มาแล้วนะ อันนี้เราก็ลงเนินเลยนะครับกินน้ำมาจุกๆเทๆหน่อย ที่เดินยาวๆเลยผมอะ ไม่ไหวครับ วันนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ารู้ว่า หนี pacer 245มาได้แล้วครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะวันนี้ เริ่มสว่างแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะออกมาจากพัง อ้าวดิ แล้วก็ โหเนิน สุดๆไปเลย พัทยานี่ ครั้งแรกแจ๋วเลยครับ ทั้งเปียกฝน เนินด้วย ข้อขาซ้ายก็ เจ็บเอ็นนิดๆนะครับแต่ว่า โอเคครับมีปัญหา ไปเรื่อยๆ กี้แวะฉีดข้อขาแล้วนะครับ น่าจะดีขึ้นนะ ช่วงข้อขาซ้ายเริ่ม ออกอาการอีกแล้วนะ ลงเนินนะช่วงลงเนินผมก้าวยาวไปหน่อย คือแบบเวลาขึ้นเนินเดินไง พอลงเนินก็ต้องทำเวลานิดนึง <laughs> ก็เลย อาจจะลงแรงไปนิดนึง อะไรประมาณนั้นครับ งานนี้เปียกปอนกันสบายครับ เมื่อกี้มีกล้วยเลยแต่ไม่กล้ากิน อยากกินอยู่นะหิวอยู่ แต่กลัวอยากเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้คงมาประจบกับ42นะครับ ใช่ครับน่าจะ42มานี่42มาจากนี่นะครับมาประจบกับ21ถึงชายหาดสักทีนะครับ <laughs> งานนี้เดินยับครับ <laughs> เดินยับเดินยับ ไปเสียท่าครับไปเร่งตอนเนินแรกอะโอ้โหแม่ง เอาซะเมื่อยเลย แล้วก็ อย่างว่าแหละครับ ร่างกายไม่พร้อมนะ ไม่ฟิตไม่ฟิต ยอมรับสภาพ เดินยับยับไป สักหน่อย ไปเดี๋ยวไปต่อดีกว่านะ แสงแรกมาแล้ว น่าจะเกินครึ่งทางแล้วนะ ผมว่านะ ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ช้าหน่อยเร่งเกิน อ๋อสเปรย์ครับ เอาตาตุ่มตาตุ่มตาตุ่มนี่ครับ ขอบคุณครับ เนินอีกแล้วนะครับ สบายแล้ว มีน้ำเย็นไหมเอ่ย โอ้ย ขอน้ำเย็น น่าสนุกสนาน ไหนนะ กินเยอะไปหน่อยเดินยืดเลย รองเท้ากัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เดิมเลยข้างซ้ายนะ รองเท้ากัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาเจ็บ แต่ตรงที่กัดตรงหัวแม่เท้า เอาที่แปะรองไม่มีปัญหานะครับ โหเซ็งเลย Skater Run พี่ Skater Run ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เด็กสเก็ตมาวิ่งพี่
สุดยอด ต้องจบต้องจบครับ
เอา ต้องจบอยู่แล้วครับเอาอีกแล้วครับ โอ้โหผมนี่ เห็นของกินไม่ได้ ขออีกหน่อยดีกว่า ขอลูกชุบสักหน่อยดีกว่า อดไม่ได้ครับเจอของกินนะ สบายใจ
ของยังเหลือเยอะมากเลย
ข้อเสียผมไม่รู้เลยว่าถึงกิโลที่เท่าไหร่ กะเอาคร่าวๆครับ กะแรงไม่ถูกเลย แต่ไม่ต้องกะแรงไม่ถูกหรอก งานนี้ไม่มีแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ถึงกิโลที่เท่าไหร่แล้ว
ตอนสตาร์ทอะ
เดินยับยับแล้วนะครับ
ว่าเดี๋ยวจบการวิ่งอะเข้าเส้นชัยอะ
เดินแล้วนะครับพอ ตอนนี้แค่นี้พอนะครับ
น้ำมันมวยจะเหมาะกับคุณครับ medical จะเหมาะกับคุณครับ นะครับมาม่าจะเหมาะกับคุณครับ
โอ้สปอนเซอร์จะเหมาะกับคุณ
ถูกต้องครับ
เครื่องดื่มนะคะ
ก็ สายคาด
ไม่ต้องช่วยนะพี่นะ
ไปมาซื้อใหม่หมดเลยเพราะอยากได้
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับครู ครับ ไม่ติดนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ โอเคจบนะครับ ไม่รู้จบเท่าไหร่นะ แต่ที่เวลาที่ ตั้งข้างหน้ามันเป็น35นะครับผม2 ชั่วโมง35แต่ว่าไม่รู้ เพราะผมออกบล็อก4นะ เราค่อยไปดูกันละกันโอ้โหงานนี้เดินยับครับ หาทางกลับโรงแรมครับเพราะเขาปิดถนนนะ สงสัยต้องไปเดิน กลับไปฟากนู้นเลย ก็ ไม่ไหวแล้วอยาก ถอดรองเท้ามากเลยครับ เจ็บครับ เจ็บถุงเท้ากัดนิ้วนะ
คุณไพวัน อารมณ์ชื่นนะครับมาเรียบร้อย
แล้วกลับไปโรงแรมเราค่อยไปดูนะครับเวลายังไงอะไร
กราบขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านนะให้
ตรงนี้เย็นนะครับ แอร์จากเจอข้างนอกออกมาเย็นเชียบเลย วันนี้ ถึงฝนจะตกนะแล้วหยุดตกนะ ก็ อากาศไม่มีลมเลยอ่ะเอาจริงนะ เราเจอเนินผมจบเลยงานนี้
ครบทุกรุ่นจริงๆครบทุกอายุนะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมที่
กลับ โรงแรมก่อนนะครับ แล้วว่ากัน
ใช้กับครอบครัวได้ดี
เพราะพ่อยังไม่ได้แกะเหรียญนะ เสื้อเลยอ่ะพ่อดูหน่อยขอบคุณครับไหนพ่อดูหน่อยดิพ่อยังไม่ได้ดูเลย โอเคไหม ไหนมอบเหรียญให้พ่อหน่อยเร็ว โอ้ thank you ขอบคุณครับโอ้โห เหรียญ finisher ของพ่อใช่ไหมโอ้ so good